สุขาธรรมเทศนา แปลว่าการแสดงธรรมนำความสุขมาให้การแสดงสัทธรรมย่อมนำผล ให้ปวงชนไร้ทุกข์เป็นสุขีได้ปัญญารู้ทั่วทั้งชั่วดีท่านบอกชี้ปฏิบัติตามสัทธรรม ส่วนความชั่วเลิกละสละหนีแต่ความดีอย่าละหฤหัน เลือกสิ่งดีมีธรรมทุกค่ำวัน เป็นสุขสันต์ยืนยาวทุกเช้าเย็นพระพิพัฒน์ปริยัตยานุกูลกวีจังหวัดระยองและกวีระดับชาติประพันธ์ครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ ท่านผู้ฟังประเทศไทยเนี่ยเป็นเมืองแห่งพระพุทธศาสนา มีศาสนสถานสำคัญกระจัดกระจายอยู่ทั่วทุกจังหวัด แม้กระทั่งตำบลแล้วก็หมู่บ้านเล็กๆก็มีวัด มีสำนักสงฆ์เกือบจะทุกหมู่บ้านก็ว่าได้ แต่ละวัดจะมีคณะกรรมการที่เป็นฆราวาสคอยดำเนินการให้พระเณรอีกที ความจริงแล้วการเป็นกรรมการวัดก็ไม่ใช่เรื่องเป็นเกียรติอะไรมากนักแต่ว่ามีคนอยากจะเป็นกันมาก และที่ได้เป็นก็มักจะเป็นวงวานเครือญาติกันทั้งสิ้น คุณสงกรานต์ที่เล่าเรื่องนี้ให้ฟังบอกว่าจะไม่เอ่ยชื่อจริงของวัดและตัวบุคคล แต่จะบอกว่าวัดนี้อยู่ฝั่งอำเภอวารินชำราบของจังหวัดอุบลราชธานี อันเป็นจังหวัดที่คุณสงกรานต์ถือกำเนิดลืมตาขึ้นมาดูโลกจนกระทั่งปัจจุบันนี้ก็เกือบจะครึ่งคนเข้าไปแล้ว วัดนี้คุณสงกรานต์คุ้นเคยกับท่านเจ้าอาวาสรูปเดิมเป็นอย่างดี ท่านมีเมตตากรุณากับชาวบ้านญาติโยม คุณสงกรานต์จำความได้ก็เห็นท่านครองผ้าเหลืองมาตั้งแต่นั้นจนกระทั่งท่านมรณภาพไปเมื่อเกือบ10 ปีที่ผ่านมา เรื่องแรงบุญแรงกรรมที่คุณสงกรานต์เอามาเล่าให้ฟังเนี่ย เกิดขึ้นในช่วงที่เจ้าอาวาสรูปเก่ายังไม่มรณภาพ แล้วก็เป็นช่วงสำคัญกับชีวิตคนหลายๆคน โดยเฉพาะกรรมการวัดที่เป็นเหลือบหรือว่ามารศาสนามีทั้งประโคมข่าวใส่ร้ายป้ายสีแล้วก็โกงกินเงินวัด จนกระทั่งมีอันเป็นไปแล้วก็จบชีวิตด้วยทุกขเวทนาทั้งสิ้น นะ กรรมการวัดตอนนั้นมีด้วยกันเกือบ15 คน ล้วนแต่เป็นว่านเครือ มีคนอื่นที่ไม่ใช่ว่านเครือไม่กี่คนเอง เมื่อก่อนนี้ วัดนี้จะเผาศพแทบทุกวัน เพราะเป็นเพียงวัดเดียวที่แวดล้อมไปด้วยหมู่บ้านถึง 4-5 หมู่บ้าน และเมื่อก่อนก็มีคนตายเยอะบางครั้งตายจากที่อื่นก็นำศพมาเผาที่นี่ รายได้ก็มาจากงานศพเล็กๆน้อยๆซึ่งเป็นค่าบริจาคของการหยิบยืมและใช้ของวัด หลังจากงานศพลุล่วงไปแล้วก็ถึงงาน100 วันสลับสับเปลี่ยนกันไปอย่างนี้ตลอดทั้งปี ซึ่งนอกเหนือจากบุญกฐินและบุญผ้าป่า กับทางงานประจำปีที่ทางวัดจัดขึ้น เงินบริจาคเหล่านี้อยู่ในมือท่านเจ้าอาวาสก็จริงแต่ท่านก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะจับจ่ายเองได้ เพราะว่าติดที่กรรมการวัดท่านเองก็ต้องการปัจจัยเหล่านั้นเอามาสร้างศาสนสถานเหมือนกับวัดอื่นๆเขา แต่กรรมการวัดก็อ้างโน่นอ้างนี่หรือไม่ก็ทำโดยไม่เต็มกำลัง บางครั้งสั่งทรายมาถมที่10 คิวก็เอามาแค่ครึ่งเดียวเท่านั้น ที่เหลือก็เอาไปแปรสภาพเป็นเงินแล้วก็แบ่งปันกันอย่างไม่เกรงกลัวต่อบาป ท่านเองก็รู้แต่ก็พูดอะไรไม่ได้มีแต่เปรยกับพระลูกวัดแล้วก็บรรดาญาติโยมที่ไว้เนื้อเชื่อใจได้ เมื่อท่านรบเร้าจะเอาปัจจัยทีไรก็สร้างความไม่พอใจให้เหล่า บรรดากรรมการวัดบางคน ด้วยการประโคมข่าวว่าท่านแอบเอาผู้หญิงเข้าไปนอนในกุฏิบ้างหรือไม่ก็พาไปนอนโรงแรมบ้าง ญาติโยมที่เขารู้เขาก็เฉยๆกับเรื่องอย่างนี้ แถมยังแช่ชักหักกระดูกคนที่ปากพล่อยนั้นให้ตายตกนรกหมกไหม เนื่องจากบางเรื่องที่มันกุขึ้นมานั้นระบุวันเวลาอย่างชัดเจนซึ่งเวลาดังกล่าวนั้นท่านยังอยู่กับญาติโยมหลายคน หรือไม่ท่านก็ไปที่อื่นซึ่งญาติโยมมานิมนต์แล้วก็มีพยานรู้เห็นหลายคน แต่คนที่จ้องประโคมข่าวก็จ้องประโคมอย่างเดียว ไม่เว้นแม้กระทั่ง หญิงชราซึ่งเป็นคุณยายแท้ๆของคุณสงกรานต์ก็ยังโดนร่างแหไปกับเขาด้วย คุณยายคุณสงกรานต์ท่านเป็นโยมอุปถัมภ์ค้ำจุนวัดมาตั้งแต่ท่านเจ้าอาวาสรูปเก่ายังเป็นเณรอยู่ แล้วก็ท่านเจ้าอาวาสก็เรียกคุณยายของคุณสงกรานต์ว่าโยมแม่ และมาเป็นโยมยายในเวลาต่อมา ด้วยอายุที่ต่างจากกันเกือบ40 ปีมันเป็นเรื่องตลกร้ายอย่างที่สุด ชนิดว่าเจ้าตัวยายเองที่ถูกกล่าวหายังหัวเราะร่วน บาปบุญคุณโทษนั้นมีจริงไม่ใช่เรื่องเหลวไหลไร้สาระ เริ่มจากกรรมการวัดคนหนึ่งซึ่งมีอันเป็นไปเพราะบาปกรรมของตัวเองแท้ๆนายลานหรือว่านายสำราญเนี่ย ประกอบอาชีพทั่วไปแต่ว่าแอบขายกัญชาเฮโรอีนแล้วก็ยามา แล้วก็โดนจับมาหลายครั้งแล้วแต่ก็ขอประกันตัวมาสู้คดีแล้วก็หลุดไปบ้าง แต่ก็มีคดีใหม่เข้ามาเรื่อย ต้นตอข่าวน่าจะมาจากนายลานคนนี้แหละ ที่สุมหัวกับคนไม่กี่คนจนกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โต การค้าขายของผิดกฎหมายทำให้เขามีบ้านหลังใหญ่เครื่องเรือนเครื่องใช้ก็ดีกว่าบ้านหลังอื่นๆแต่เรื่องเงินมันไม่เข้าใครออกใครโกงได้แม้กระทั่งเงินวัด จนกระทั่งมาถูกมือปืนที่ไม่ประสงค์จะออกนามกระหน่ำยิงเอาซะจนเสียชีวิตคาที่ ขณะยืนปัสสาวะอยู่ข้างทางใกล้ๆกับหน้าบ้านตัวเอง สุดท้ายของชีวิตของแกก็คือวัด แล้วก็ศพของนายลานก็หนีไม่พ้นวัดที่ตัวเองเป็นกรรมการใส่ร้ายต่างๆนานา ท่านเจ้าอาวาสไม่ได้ถือโทษโกรธเคืองและยังเป็นธุระเรื่องงานศพจนกระทั่งลุล่วงแล้วเสร็จไปด้วยดี รายต่อมาเป็นผู้หญิงชื่อยายจัน ยายจันนี่แก่กว่าท่านเจ้าอาวาสไม่กี่ปีเป็นคนอิจฉาตาร้อน กลัวว่าคนอื่นจะได้ดีกว่าตัว เวลาเอาปิ่นโตไปวัดแทบจะเอาปิ่นโตเปล่าไปแต่พอกลับบ้านนี้หิ้วเต็มเลย ปิ่นโตมั่งตะกร้ามั่งจนแขนล้า บ้างก็ให้ลูกหลานไปรับเอาหน้าศาลาก็มี ยายจันนี่มีศักดิ์เป็นน้าของนายลานเป็นคนหนึ่งที่แอบขโมยเงินในตู้บริจาคบ่อยๆ หรือแม้แต่งานประจำปีของวัดก็เหมือนกัน ทางวัดจะตั้งบาตรหน้าประตูแล้วก็จะมีกรรมการวัดและกรรมการพิเศษที่ตั้งขึ้นมานั่งกำกับดูแล พอดึกก็เอาบาตรไปนับรวมกับบาตรอื่นๆ ซึ่งจังหวะนี้เองที่ยายจันจะล้วงเอาพวกแบงค์จากบาตรใส่กระเป๋าเป็นของตัวเองแล้วก็ยังแบ่งเศษเหรียญให้กับคนอื่นอีกนิดหน่อยเป็นค่าปิดปากซะอีกด้วย ต้นตอข่าวร้ายก็น่าจะมาจากยายจันนี่อีกคนหนึ่งที่ให้ลูกหลานไปปล่อยข่าวอย่างโน้นอย่างนี้ไปทั่ว ไม่นานแกก็เกิดการล้มป่วยต้องเข้าออกโรงพยาบาลเป็นว่าเล่น ท่านเจ้าอาวาสทราบว่ายายจันป่วยก็ยังไปเยี่ยมถึงโรงพยาบาล แล้วก็ยังให้พรให้หายป่วยเร็วๆแต่คนที่ทำบาปกลับอาการทรุดหนักลงไปเรื่อยๆออกมาได้ไม่กี่วันก็กลับเข้าไปใหม่ และครั้งสุดท้ายก่อนจะเข้าโรงพยาบาลก็เกิดอาการชักกระตุกแล้วก็เกิดปากเบี้ยวขึ้นมาดื้อๆแต่แขนขาก็ปกติทุกอย่างไม่ใช่อัมพฤกษ์อัมพาตแต่ประการใด เป็นการเข้าโรงพยาบาลครั้งสุดท้ายของยายจัน เพราะหลังจากนั้นไม่กี่วันลูกหลานก็ไปรับพร้อมกับโลงศพไม้อัดก่อนที่จะเอากลับมาบ้าน แล้วก็หนีไม่พ้นวัดกับพระที่ว่าอีกจนได้ สองตัวอย่างที่ไล่เลี่ยกันนี่หาได้ทำให้คนอื่นเกิดความหวาดกลัวบาปกรรมแต่อย่างใดไม่ ตรงกันข้ามกลับสุมหัวกันหนักขึ้น จน คนที่ไม่ใช่เครือญาติต้องถอนตัวออกไป ความจริงมีหลายคนที่ต้องมีอันเป็นไป แต่ก็คงเล่าไม่ได้ทั้งหมดละ ทีนี้จะกล่าวถึงอีกคนหนึ่งที่ร่วมอยู่ในเครือว่านกับสองคนที่ว่าเนี้ย ป้านีเป็นลูกพี่ลูกน้องกับยายจันแล้วก็เป็นน้าในลานอีกคนหนึ่งเหมือนยายจัน รายนี้ไม่ธรรมดา เพราะเล่นกินแม้กระทั่งที่ดินของวัด และยังเป็นคนหนึ่งที่ร่วมประโคมข่าวโดยตัวเอง แต่พอเจอท่านเจ้าอาวาสกลับไม่สู้หน้าเหมือนคนที่ทำความผิดเอาไว้ต้องเลี่ยงหนีอยู่ตลอด ป้านีไปเที่ยวสาบานว่าไม่ได้ใส่ร้ายและโกงของวัด แต่คำสาบานนั้นกลับเป็นผลในเวลาต่อมาคืออยู่ๆท้องก็โตบวมขึ้นมาเรื่อยๆ ต้องเข้าโรงพยาบาลผ่าตัดเอาน้ำในท้องออก พอกลับบ้านก็บวมขึ้นมาอีกต้องเข้าโรงพยาบาลครั้งแล้วครั้งเล่า หากพูดกันตามประสาชาวบ้านก็คือเป็นโรคท้องมารเพราะผิดคำสาบานนั่นเอง ป้านีผ่าตัดเอาน้ำออกจากท้องถึง 6-7 ครั้งก่อนจะเสียชีวิตที่โรงพยาบาล หลังจากยายจันเสียชีวิตได้เพียงปีเศษๆเท่านั้นเอง หันมาดูคนอื่นบ้าง คุณยายของคุณสงกรานต์ป้าตุ่นป้าเย็นน้าเขียนน้าอ้อยน้ามน คนเหล่านี้ล้วนแต่มีอายุยืนยาวทั้งสิ้น คือหลังจากท่านเจ้าอาวาสมรณภาพแล้วก็ยังไปวัดไปวาได้ แต่ว่า คุณยายนะท่านชราภาพมากแล้วก็เลยไปไม่ได้เหมือนก่อนขนาดจะลุกใส่บาตรยังลุกไม่ขึ้นได้แต่นอนพนมมือแล้วให้ลูกหลานใส่แทน คุณสงกรานต์ไม่ได้บอกว่าบุคคลที่เอ่ยชื่อมานี้ไม่ใช่ว่าจะเป็นคนดีไปเสียทั้งหมด เพราะว่าบางคนยังอดมื้อกินมื้ออยู่ แล้วก็บางคนก็เจ็บไข้ได้ป่วยเช่นเดียวกัน แต่ทุกคนก็มีชีวิตยืนยาวแม้ท่านเจ้าอาวาสท่านจะมรณภาพไปหลายปีแล้วก็ตาม และเป็นการเสียชีวิตตามหลังเจ้าอาวาสทั้งสิ้น ในขณะที่คนโกงวัดและกล่าวร้ายป้ายสีท่านเจ้าอาวาสกลับมีอันเป็นไปก่อนท่านเจ้าอาวาสจะมรณภาพเกือบทั้งหมด ที่ยังมีชีวิตอยู่ทุกวันนี้ก็หาความสุขไม่ได้เลยแม้แต่คนเดียว คุณสงกรานต์ไม่ได้ไปวัดที่ว่าบ่อยก็จริงแต่ข่าวคราวก็ดังเข้าหูอยู่บ่อยๆแล้วก็ดีใจไปกับทางวัดที่ได้คณะกรรมการวัดชุดใหม่ ที่เสนอตัวเข้ามาเพื่อสร้างและทนุบำรุงพระพุทธศาสนาโดยแท้ โดยไม่ได้มุ่งหวังผลประโยชน์แต่ประการใด มันทำคุณงามความดีกันไว้นะครับ และคุณงามความดีนั้นสามารถจะกลบล้างความชั่วความไม่ดีได้อย่างแน่นอน และท่านก็จะมีอายุมั่นขวัญยืนได้ ผมมีเรื่องเล่าจากคุณทวี เจริญรัก นะครับ แกบอกว่าแกไปปฏิบัติธรรมที่วัดป่าบุญนาคตำบลวังทองอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปาง แล้วก็ได้ไปพบเห็นเหตุการณ์ อะไรบางอย่างก็เลยเขียนมาเล่าสู่กันฟัง เพื่อจะเป็นเครื่องสอนใจว่าใครทำชั่วก็ย่อมได้รับผลชั่วใครทำดีก็ต้องได้รับผลดีซึ่งเป็นกฎแห่งกรรมเนี่ยครับ พระอธิการณรงค์ทิตายาโนท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดป่าบุญนาค ก็คือวัดที่คุณทวีไปปฏิบัติธรรมนั่นแหละ หลวงพ่อนรงค์ท่านมีลูกศิษย์อยู่คนหนึ่งชื่อว่านายต้อม อายุอานามก็อยู่ในวัย20 ปี พ่อของนายต้อมชื่อนายหนุ่มนายหนุ่มนี้เลิกกับเมียเก่าตั้งแต่นายต้อมอายุได้ประมาณ10 ขวบ เสร็จแล้วนายหนุ่มก็มาได้ลูกสาวของหลวงพ่อนรงค์เป็นเมีย ตั้งรกรากทำมาหากิน ทางด้านรับเหมาก่อสร้างอยู่อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี นายต้อมก็ติดสอยห้อยตามมาอยู่กับพ่อ เพราะแม่ก็ไปมีผัวใหม่อยู่แถวพระประแดง นายต้อมเมื่อขาดแม่ก็มาอยู่กับพ่อ ก็ขาดความอบอุ่นเพราะว่า พ่อต้องออกทำมาหากินไม่ค่อยได้อยู่ใกล้ชิดลูก และเมียใหม่ของพ่อก็ดูแลไปตามสภาพ เพราะไม่ใช่ลูกของตัวเอง นายต้อมก็เลยกลายเป็นเด็กที่ขาดความอบอุ่นเรียนหนังสือก็ไม่จบเพราะไปคบเพื่อนที่นิสัยไม่ดีเกเร พากันเที่ยวเตร่แม่เลี้ยงว่ากล่าวตักเตือนก็ไม่ยอมเชื่อฟัง พออายุได้ 15-16 ก็ไปอยู่กับแม่ตัวเอง แต่อยู่ได้ไม่นานเพราะไปขโมยเงินของพ่อเลี้ยงเข้าพ่อเลี้ยงก็เลยไล่ไม่ให้อยู่ด้วยเพราะเงินที่ขโมยไปนั้นเป็นเงินที่มากโขอยู่ นายต้อมก็ระเห็จ ไปอยู่กับพ่อที่โป่งน้ำร้อนอีกแล้วก็คบเพื่อนเก่าๆที่เกเร แล้วก็พากันไปขโมยทรัพย์สินของชาวบ้านและ ถูกตำรวจตามจับ แต่นายต้อมหลบหนีรอดไปได้ ส่วนเพื่อนถูกจับส่งเข้าสถานพินิจเด็กและเยาวชน พ่อของนายต้อมเห็นว่าขืนปล่อยให้ลูกชายอยู่ที่นี่ก็คงไม่พ้นคุกพ้นตารางแน่นอน ก็เลยเอาลูกชายคือนายต้อมไปฝากให้อยู่กับหลวงพ่อนรงค์ซึ่งเป็นพ่อตา หวังจะให้หลวงพ่อช่วยสั่งสอนอบรมเพราะว่านายต้อมก็เจริญเติบโตขึ้นทุกวันความรู้ก็ไม่มีติดตัว โตขึ้นจะประกอบอาชีพอะไร หลวงพ่อนรงค์ท่านก็ดีใจหายอุตส่าห์วิ่งเต้น จะให้นายต้อม ได้รับการศึกษา โดยจะให้เข้าเรียนกศน. หลักฐานการเข้าเรียนก็เตรียมไว้เรียบร้อย แต่พอถึงเวลาเรียนเข้าจริงๆนายต้อมกลับไม่ยอมเรียนซ้ำยังหนีตามเพื่อนไปอยู่ที่เชียงราย ไปอยู่ที่จังหวัดเชียงรายได้ 8-9 เดือนก็กลับมาหาหลวงพ่อนรงค์อีก เพราะถูกตำรวจที่เชียงรายตามล่าเหตุเพราะไปก่อเรื่องวิวาทแล้วก็ทำร้ายร่างกายคนได้รับบาดเจ็บ สาเหตุก็มาจากเรื่องยาบ้า นายต้อมก็บอกกับหลวงพ่อว่าต่อไปนี้จะไม่ไปไหนแล้วจะอยู่ที่นี่กับหลวงพ่อ ซึ่งนายต้อมเรียกหลวงพ่อนรงค์ว่าหลวงตา จนอายุครบบวชก็จะให้หลวงตาบวชให้ เมื่อหลวงตาเห็นว่าหลานจะอยู่ที่นี่จริงๆตามที่พูดเอาไว้ แล้วก็อายุกว่าจะครบบวชเป็นพระก็อีกหลายเดือน หลวงพ่อนรงค์ก็เลยไปหาซื้อรถมอเตอร์ไซค์มือสองมาให้คันหนึ่ง เพื่อให้นายต้อมขับขี่พาไปบิณฑบาตในตอนเช้าเพราะว่าระยะทางไปบิณฑบาตที่หมู่บ้านไกลถึง5 กิโลเมตร ไปกลับก็10 กิโลเมตรพอดี หลวงพ่อก็เริ่มอายุมากแล้วตอนนั้นอายุ65กำลังวังชาไขข้อก็เริ่มเสื่อมแล้วก็ทางเดินก็ต้องขึ้นเขาและลงเขาไปตลอดก็เลยต้องอาศัยรถมอเตอร์ไซค์ นายต้อมมาอยู่อาศัยกับหลวงพ่อนรงค์ได้3 เดือน ระหว่างที่อยู่พักอาศัยแทนที่จะช่วยหลวงพ่อปัดกวาดทำความสะอาดลานวัดบ้างก็เปล่า เอาแต่ขี่รถมอเตอร์ไซค์เที่ยวไปเที่ยวมา เวลาน้ำมันหมดก็จอดรถทิ้งไว้เดือดร้อนถึงหลวงพ่อต้องไปหาซื้อน้ำมันมาใส่ละวานให้ชาวบ้านเขาขี่มาให้ที่วัด นายต้อมนั้นมีเพื่อนเป็นวัยรุ่นอยู่แถววัดป่าสารพี ซึ่งอยู่ห่างจากวัดป่าบุญนาคไปประมาณ 3-4 กิโลเมตร แล้วก็ชอบไปดื่มเหล้าในเวลาค่ำคืนพอเมากลับมาก็มาพูดจาข่มขู่หลวงพ่อต่างๆนานา แล้วก็รีดไถเงินทองไปใช้จ่าย ซึ่งหลวงพ่อท่านก็ไม่มีเงินเพราะไม่มีรายได้อะไร แล้วก็อีกอย่างหนึ่งทางวัดก็ไม่มีกิจการทางสงฆ์เช่นเผาศพหรือว่างานบุญอะไร เพราะว่าทั้งวัดมีพระอยู่แค่2 รูป หลวงพ่อนรงค์ทิตายาโนนั้นท่านมีเงินเดือนในตำแหน่งเจ้าอาวาสเดือนละ 1,500 บาท ซึ่งรับจากกรมศาสนา และท่านยังมีเงินบำนาญของท่านซึ่งก่อนที่ท่านจะมาบวชเป็นพระ ท่านเคยรับราชการเป็นทหารเรือมาก่อน ท่านก็ได้เงิน2 ก้อนนี่แหละมาใช้จ่ายส่วนตัว เพราะการออกบิณฑบาตของท่านในตอนเช้าๆท่านก็ไม่ได้ออกบิณฑบาตทุกวัน บางวันฝนตกฟ้าร้องท่านก็งดหรือบางวันปวดเมื่อยปวดหัวตัวร้อนท่านก็งดท่านก็ต้องหุงหาอาหารมาฉันเอง ด้วยการเป็นวัยรุ่นของนายต้อมอยู่ที่ไหนได้ไม่นาน ยิ่งมาอยู่ในวัดที่ไม่มีสีแสงวิทยุก็ไม่มีฟังโทรทัศน์ก็ไม่มีจะดู เพื่อนฝูงก็หายาก เพราะวัดตั้งอยู่ในป่าในเขาคืบก็ป่าศอกก็ป่า ก็เลยเกิดความเงียบเหงาวังเวงจะโทรศัพท์ติดต่อเพื่อนฝูงแต่ละทีก็แสนยาก เพราะไม่มีคลื่น ต้องวิ่งหาที่ที่พอจะมีคลื่นบ้างก็พูดกันไม่ค่อยจะรู้เรื่อง นายต้อมก็เลยอยู่ไม่ได้ก็เลยขอเงินหลวงพ่อเป็นค่าเดินทาง บอกว่าจะไปทำงานก่อสร้างอยู่กับพ่อที่โป่งน้ำร้อนพออายุครบบวชถึงจะกลับมาบวช คุณทวีที่เล่าเรื่องนี้กับหลวงพ่อนรงค์ทิตายาโนนั้นเคยรู้จักกินเที่ยวมาด้วยกันในระยะหนึ่ง ซึ่งตอนนั้น ท่านยังรับราชการเป็นทหารเรืออยู่ ต่อมาในระยะหลังก็ห่างเหินกันไม่ได้พบกันเกือบจะ20 ปีมาแล้ว มาเจอกันอีกทีท่านก็อยู่ในเพศบรรพชิตเป็นพระเป็นเจ้าไปแล้ว แล้วท่านก็เชิญชวนให้คุณทวีไปถือศีลกินเพลที่วัดของท่านบ้าง เพราะเงียบสงบเหมาะกับการปฏิบัติธรรมสวดมนต์ภาวนา และท่านก็บอกวิธีเดินทางไปยังวัดของท่านให้ พร้อมกับเบอร์โทรศัพท์มือถือ แล้วก็บอกว่า คุณทวีจะไปเมื่อไหร่วันไหนท่านจะได้ออกมารับ เพราะวัดของท่านไม่ได้อยู่ติดกับถนนใหญ่ลงจากรถประจำทางแล้วจะต้องเดินเลาะป่าขึ้นเขาลงไปอีกถึง2 กิโลเมตร วันที่16พฤศจิกายน 2549 คุณทวีกับเพื่อนคนหนึ่งซึ่งเป็นอดีตตำรวจชื่อจ่ายงยุทธก็เดินทางจากกรุงเทพไป เวลา 2 ทุ่มไปถึงวัดป่าบุญนาคก็ วันที่17นะ วันรุ่งขึ้นแล้ว เวลาประมาณสัก4 โมงเช้า แกก็ไปอยู่ที่วัดนั้นได้3 วันก็มีโทรศัพท์ลูกสาวหลวงพ่อที่โป่งน้ำร้อนมาบอกว่า ถ้าไอ้ต้อมมันมาหาหลวงพ่ออย่าเอามันไว้นะ เพราะมันขโมยเงินค่าส่งงวดรถปิกอัพที่เตรียมเอาไว้ไปหมดเลย พร้อมกับโทรศัพท์มือถืออีก1 เครื่อง สุดจะเหลืออดแล้วเพราะมันทำมาหลายครั้งแล้วแล้วก็ได้ไปแจ้งความเอาไว้ที่โรงพักโป่งน้ำร้อน ถ้ามันมาให้หลวงพ่อแจ้งตำรวจจับได้เลย ต่อมาอีก3 วันนายต้อมก็มาหาหลวงพ่อ หลวงพ่อก็สอบถามเรื่องเงินที่ขโมยเงินแม่เลี้ยงมา นายต้อมก็บอกว่าเป็นเพราะพ่อไม่ยอมจ่ายค่าแรงของมันกับเพื่อนซึ่งมันพาไปทำงานด้วย1 คนอยู่เกือบ2 เดือน เพื่อนจะกลับบ้านไม่มีเงินก็เลยต้องขโมยเงินมา และมันก็บอกกับหลวงพ่อว่ามันจะนำเพื่อนมาอยู่ที่วัดด้วยแต่หลวงพ่อปฏิเสธ บอกว่าห้ามพาเพื่อนมาอยู่ด้วยเด็ดขาดเพราะลำพังตัวในต้อมเองหลวงพ่อก็จ่ายให้วันละเกือบ100เป็นค่าบุหรี่ ถ้าพาเพื่อนมาอยู่ด้วยอีกคนหนึ่งหลวงพ่อก็ต้องจ่ายเพิ่มขึ้น และหลวงพ่อก็ไม่มีรายได้อะไรจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายให้ไหว จึงสร้างความไม่พอใจให้กับนายต้อมเป็นอย่างมาก คุณทวีก็บอกกับหลวงพ่อว่าให้หลวงพ่อระวังข้าวของสิ่งมีค่าไว้ให้ดี คนอย่างนี้ไว้ใจไม่ได้หรอกแม้แต่พ่อของมันแม่ของมันยังไม่เว้นเลย นับประสาอะไรกับหลวงพ่อ จะทำอะไรมันได้ หลวงพ่อท่านก็บอกโอเค หลายวันต่อมาคืนนั้นหลวงพ่อไปสวดมนต์อยู่ที่ศาลาปฏิบัติธรรมอยู่จนดึก พอท่านกลับมาที่กุฏิของท่านปรากฏว่าภายในกุฏิของท่านถูกรื้อค้น เพราะท่านลืมล็อกกุญแจห้องเงิน 1,000 เศษๆที่อยู่ในย่ามหายไป พร้อมกับโทรศัพท์มือถือ หลวงพ่อก็บอก คุณทวีแล้วก็พวกช่วยกันตามหาตัวในต้อมแต่ว่าไม่พบ ปรากฏว่ามันเก็บเสื้อผ้าหลบหนีออกไปจากวัดแล้วนี่แสดงว่าเป็นฝีมือของนายต้อมแน่นอนเพราะคนอื่นไม่มีใครกล้าเข้ามาแน่ๆรุ่งเช้าหลวงพ่อท่านไปแจ้งความที่โรงพักวังเหนือ ตำรวจมาสอบสวนดูที่เกิดเหตุหลวงพ่อบอกกับตำรวจว่าเป็นฝีมือของนายต้อมแน่นอนเพราะเพิ่งจะขโมยเงินแม่เลี้ยงมา แล้วก็ถูกแจ้งความไว้ที่สถานีตำรวจโป่งน้ำร้อน เมื่อตำรวจเช็คไปปรากฏว่าเป็นจริงแต่ไม่ได้ออกหมายจับ ต่อมาอีก10 กว่าวันคืนนั้นดึกมากแล้วหลวงพ่อกำลังจำวัด คุณทวีกับเพื่อนที่เป็นตำรวจกำลังหลับทันใดนั้นหมาของหลวงพ่อ2 ตัวก็เห่ากันโชกอย่างรุนแรง หลวงพ่อท่านตื่นขึ้นมาและเอาไฟฉายส่องไปที่ตรงหมาเห่าและตรงนั้นที่จอดรถจักรยานยนต์เอาไว้ หลวงพ่อเห็นมีคนกำลังเข็นรถ จักรยานยนต์ออกไป ท่านก็ตะโกนร้องโวยวายขึ้นคุณทวีก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วก็รีบออกไปดูหลวงพ่อ เพราะคิดว่าคงจะมีคนมาทำร้ายหลวงพ่อแล้วก็เห็นคนกำลังเข็นรถมอเตอร์ไซค์ลงจากเขาไป คุณทวีกับหลวงพ่อก็พากันวิ่งไล่กวดส่วนเพื่อนนี่เป็นตำรวจนั้นแกตาบอดมองอะไรไม่เห็นแกก็เลยอยู่ในกุฏิเฉยๆเนื่องจากถนนที่ขึ้นไป กุฏินั้นเป็นทางลาดชันคนขโมยรถจักรยานยนต์มันคร่อมรถแล้วก็ปล่อยให้รถไหลลงไปเนื่องจากทางลาดชัน บวกกับความมืดก็ทำให้รถเสียหลักลื่นล้มลง ทำให้ทั้งคนทั้งรถพากันตีลังกาหกเขมรลงไปถึงเชิงเขาเป็นระยะทางเกือบ100 เมตร เนื่องจากถนนไม่ราบเรียบมีก้อนหินโผล่ขึ้นมาตะปุ่มตะป่ำเต็มไปหมด ก็เลยทำให้หัวขโมยได้รับบาดเจ็บแข้งขาเนื้อตัวถูกหินกระแทกแตกเลือดไหลโชก ไอ้หัวขโมยไม่สามารถจะลุกวิ่งหนีไปได้ก็เลยทำให้คุณทวีกับหลวงพ่อจับตัวเอาไว้ได้ ใครทำกรรมชั่วก็ย่อมได้รับกรรมที่ตัวเองก่อขึ้นไม่ช้าก็เร็ว แล้วก็กรรมในยุคนี้ไม่ต้องรอนานเลยครับไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำไปที่ก่อกรรมไว้กับพระสงฆ์รูปนั้นดังเช่นในต้อมคนนี้ คนที่มาลักรถจักรยานยนต์ของหลวงพ่อก็ไม่ใช่ใครก็คือในต้อมนั่นแหละ เพราะไปไหนไม่รอดขโมยเงินหลวงพ่อไปก็เอาไปเลี้ยงดูเพื่อนฝูงพอเงินหมดก็หวนกลับมาขโมยรถมอเตอร์ไซค์ต่อ เพราะเห็นว่าขโมยง่ายดีหลวงพ่อแก่ๆอย่างนี้จะมีปัญญารู้อะไรว่าใครมาขโมยเอาไป อย่างน้อยรถคันนั้นก็เอาไปขายก็คงจะได้สัก1,000 กว่าบาทก็พอมีเงินใช้ไปหลายวัน แต่พอกรรมมาตามทันก็ทำให้หมาสองตัวของหลวงพ่อเห่าเตือนหลวงพ่อ ว่ามีคนไม่ประสงค์ดีเข้ามาในวัดก็เลยทำให้หลวงพ่อรู้สึกตัวตื่นแล้วก็มาจับเอาไอ้หัวขโมยเอาไว้ได้ หลวงพ่อท่านบอกว่าไม่เสียแรงที่เอาข้าวปลาอาหารให้หมาทั้งสองตัวกิน เพราะมันรู้สึกถึงบุญคุณของหลวงพ่อดีกว่าคนบางคนซะอีกโดยเฉพาะไอ้ต้อม ซึ่งท่านรักเหมือนลูกหลานให้ที่อยู่ที่กินหลับนอนแถมมีเงินให้ใช้อีกต่างหาก ยังไม่นึกถึงความอารีของท่านไอ้คนอย่างนี้ใครเอาไปเลี้ยงไว้ก็จะเป็นเสนียดจันไรแก่ผู้นั้น คืนนั้นหลวงพ่อให้จับในต้อมมัดติดกับเสาปูนไว้อย่างแน่นหนาเพื่อรอให้ตำรวจมารับตัวไปในตอนเช้า ที่จริงหลวงพ่อท่านจะโทรบอกตำรวจให้มารับตัวไปในคืนนี้ก็ได้แต่ท่านเห็นว่าดึกมากแล้วแล้วก็ไม่อยากจะรบกวนตำรวจ แล้วท่านต้องการทรมานไอ้หัวขโมย ปล่อยให้อยู่ท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็น แล้วก็ได้รับความเจ็บปวดจากบาดแผลหลายแห่งในตัวเนื่องจากถูกหินกระแทกจนเลือดตกยางออก หลวงพ่อท่านก็ไม่ดูดำดูดี ไม่หาอยู่หายามาใส่ให้ ในต้อมจอมเนรคุณก็ร้องโอดโอยสารภาพผิด ขอร้องให้หลวงพ่อท่านปล่อยไปแล้วจะไม่หวนกลับมาในวัดอีก คนอย่างเอ็งมันงูเห่าชัดๆหนีร้อนมาพึ่งเย็นพอได้ไออุ่นก็แว้งกัดเลวยิ่งกว่าไอหมาสองตัวของหลวงพ่อนั้นอีก หลวงพ่อท่านว่าอย่างนั้นนี่แสดงว่าหมาบางตัวมันยังดีกว่าคนบางคนซะอีก รุ่งขึ้นในตอนเช้า คุณทวีก็เห็นไอ้ต้อมมันยืนหัวห้อยผมเผ้ายุ่งเหยิง นึกว่ามันตายซะแล้วแต่มันไม่ยักก็ตาย คุณทวีจับมันมัดติดกับเสาปูนในท่ายืนเอามือไพล่หลังมัดติดกันเอาไว้กับต้นเสามัดหน้าอกมัดที่เอวมัดที่ขาตะคอ 4-5 เปลาะกะไม่ให้ดิ้นหลุดไปได้นอกจากมีคนจะมาช่วยแก้ให้ หลวงพ่อท่านบอกว่าอาตมาจะปล่อยเจ้าต้อมมันไป เพราะอาตมาเกิดจิตสงสาร อาตมาไม่อยากสร้างกรรมอาตมาตัดแล้วซึ่งความโลภโกรธหลงที่อาตมาทำไปนี่มันก็ได้รับผลกรรมไปมากแล้ว แม่ช่างเป็นบุญวาสนาของเจ้าต้อมมันจริงๆ ที่มาพบกับหลวงพ่อที่มีจิตเมตตาถ้าไม่อย่างนั้นมันก็คงจะไปนอนในคุกในตารางซะหลายปีละคราวนี้ครับ กรรมทันตาเห็นจริงๆ